สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศเจ๊านี้กั๋นก่อนเจ้า เจ๊านี้ยอดดอยมีอากาศหนาว โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ๊านี้วัดได้ 10 องศาเซลเซียส ตี้กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กั๋นเจ้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ยังคงปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เยียะหื้อภาคเหนือมีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า โดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางต๋อนบนของภาคเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้ากั๋นเจ้า ภาคเหนือต๋อนบน อากาศเย็นในต๋อนเจ๊า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9 ถึง 14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ภาคเหนือต๋อนล่าง อากาศเย็นในต๋อนเจ๊า อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอย อากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12 ถึง 15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในต๋อนเจ๊า โดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางต๋อนบนของภาค ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลฮักษาสุขภาพในช่วงอากาศที่เปลี่ยนแปลงไวตวยเน่อเจ้า และหากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ตี้ 053 277 919 หรือติดต๋ามทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อกของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เน่อเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน